โอ้
ขึ้นมา
บนตัวแล้ว พี่บน เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อยเร็วๆ
เดี๋ยว เฮ้ยมันโดนดีจังวะ
มาถือกล้องแผน
แม่งมันโดนดีจังวะเฮ้ย เหยื่อพี่อยู่ในน้ำไปเลย เอาขึ้นมาก่อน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  โอ้โหเฮ้ยใช้ตัวไหนวะ เอาขึ้นมาลากขึ้นมาลากขึ้นมาลากขึ้นมา ลากขึ้นมาลากขึ้นมา ลากขึ้นมาลากขึ้นมาเดี๋ยว เอาก่อนครับระวังระวังระวังเบ็ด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 
โอ้
ขึ้นมาปลาสากครับปลาสาก
โอ้ย ตัวเริ่มเทิ่ม
สุดยอด
โดนอีกแล้วครับ
มาได้แค่10 นาทีนะ
มาไม่ถึง10 นาทีโดนอีกแล้วครับ
มาถึง แป๊บเดียวนะไม่ถึง10 นาที
ไม่ถึง ตีไม่ถึง10 ไม้เลยมั้ง
<laughs> โอ้โห
แต่ว่ายังมีตัวอีกนะเนี่ย
ยังมีเดี๋ยวผมจะเป็นไงนะ แป๊บเดียว ยอดมากครับทุกคน ตัวนี้ปลาสากมันเข้าดีมากเลยนะครับ นี่ผสมใกล้ๆนี่มัน เอาเยอะ
เฮ้ย gripper มีเปล่าอ๋อโอเคเอาไว้ข้างบนก่อนเลยเดี๋ยวตีต่อ เฮ้ยตัวนี้อีกแล้วเหรอตัวหมาอีกแล้วเหรอ
ตัวหมานี่แล้วใหญ่
ตัวเดิมอีกแล้ว
ใหญ่มากตัวนี้มี4 กิโลนะครับใหญ่ใหญ่กว่าตัวเมื่อเช้าแล้วใหญ่กว่าตัวเมื่อวานอีกตัวนี้
โอ้ย
ตัวคิงดอมนะครับตัวหลังเขียวนะครับ
ตัวหมาอีกแล้ว
ตัวหมาเนี่ย ลงมาไม่ถึง10 ไม้นะเดี๋ยวไปล้างปลากัน
โอเค เฮ้ย
ใหญ่มากครับทุกคน ดู ให้เทียบความยาวนะครับใหญ่ใหญ่จริงตัวนี้ ตัวนี้มี4นะครับมี4 ถึง 5 กิโลนะ โอ้โห
4 กิโลได้นะ
สี่ใหญ่ใหญ่
4 กิโลได้อยู่
ชุดคันของเราก็คันเดิมนะครับเป็นคันลิสแมนนะครับ กับสายแบ็คเปเปอร์ไลท์นะครับ PE 2ครับ ยอดมากทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาตกกันต่อนะครับว่าจะมีตัวอยู่ไหมนะเดี๋ยว